สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กับเซิร์ฟ Muang Prai City เซิร์ฟนี้เล่นฟรีทั้ง พี ซี กับมือถือเข้าเล่นได้เลยไม่ต้องสอบ whitelist และตอนนี้เราก็เข้าสู่เซิร์ฟแล้วนะครับ เด็กใหม่ทุกคนจะมาเกิดตรงนี้เลยนะครับ นี่คนอยู่พลุกพล่านแล้วนะครับ เซิร์ฟนี้เข้ามาไม่เหงาแน่นอนนะครับ เด็กใหม่ทุกคนอย่าลืมมารับของขวัญเด็กใหม่ด้วยนะครับ แจก point แปดร้อยเลยนะครับ ซื้อของกันมันเลยนะ จะมีตังเขียวให้ด้วย สองหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็แจกรถป๊อปด้วยหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้จะมีกระเป๋าแฟชั่นแจกด้วยนะครับ นี่จะเป็นกระเป๋าแฟชั่นเปิดได้ในตรงนี้เลยนะครับ ในกระเป๋าของเรานะแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับ ตามรูปเลยเนาะ แล้วก็จะมีหมัดไฟให้ด้วยนะครับ นี่ลูฟี่หมัดไฟว้าวโคตรเท่ และในเซิร์ฟนี้มีงานใหม่ล่าสุดนะ ก็จะเป็นงานเก็บระเบิดนั่นเองครับ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไร นี่เลยลูฟี่มาเก็บกับโรบิน มันก็คืองานเก็บระเบิดนะครับเนี่ยเป็นทุ่นระเบิดอยู่ด้านล่างเลยนะครับ แล้วก็งานเก็บระเบิดเก็บครั้งหนึ่งสามารถไปขายที่ตลาดได้ทุ่นละ สี่พัน บาทเลยนะครับ ในเซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายนะครับ ทุ่นเดียวได้ สี่พัน เลยนะ โคตรเจ๋ง แล้วก็ ในอนาคตนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้การเก็บระเบิดนี้มันยากขึ้นนะครับ เหมือนกับเราไปเก็บระเบิดจริงๆนะครับ คล้ายๆกับเราไปจกปูนเนาะ อ่า ถ้าเรากดผิดนะ เราอาจจะโดนดาวอะไรประมาณนั้นนะ หรือว่าถ้าเราไปจกสายไฟก็จะโดนช็อตประมาณนะ แต่ว่าถ้าเป็นระเบิดมันจะระเบิดใส่หน้าเราเองครับ นี่แอดมินกำลังพัฒนาระบบนี้อยู่นะครับ นี่ในเซิร์ฟนี้มีแบบนั้นแน่นอนนะครับ ลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับ นี่เลยลูกละ สี่พัน นะ ตอนนี้ผมเก็บได้เท่าไหร่เนี่ยสี่ลูกอ่ะ รวมกับลูกนี้นะครับ สี่ สี่สิบหก หมื่นหกแล้วนะครับเนี่ย โอ้โห โคตรเยอะเลยนะครับ เงินที่แจกมาต้นเกม สองหมื่นห้าพัน นี้รู้สึกว่าน้อยมากนะครับ <laughs> ก็ลองมาเล่นกันดูนะครับ หาเงินแสนเงินล้านได้ภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ธรรมดา และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นโรงพยาบาลในเซิร์ฟนะครับ บอกเลยว่าโคตรอลังการนะครับ นี่เลย โอ้โห เป็นตึกแบบเฟี้ยวๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นจุดโล่งๆแบบนี้เลยนะ นี่เป็น map ใหม่ของเซิร์ฟก็ว่าได้นะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะมีจุดบริการของหมอนะครับ นี่แล้วก็ด้านในก็จะมีจุดนอนเตียงด้วยนะครับ แล้วก็ในเซิร์ฟนี้ขาดหน่วยงานจำนวนมากครับ ลองสมัครเข้ามาดูได้นะครับ นี่เฮ้ยเขาคุยกันว่ะคุยทำอะไรกันเนี่ย มันจะคุยอะไรกันสักอย่างนะครับเนี่ย มาใกล้ๆแล้วก็นอน อ๋อ นี่ไงเลือดของเราต้องเกิน เฮ้ยน้อยกว่า ห้าสิบ ด้วยนะครับ ถึงจะนอนได้นะครับ มีเซิร์ฟนี้ลองมาเล่นกันดูนะครับ นี่แล้วก็ เออลืมบอกไปนะครับเนื้อเซิร์ฟนี้ถ้าใครอยากเป็นเขาเรียกว่านะ เป็นแท็กซี่นะครับ คนขับรถนะครับ ก็สมัครได้นะครับ เพราะว่าขาดแคลนมากนะครับ สมัครแล้วน่าจะได้เป็นทันทีเลยนะครับ เพราะว่าอยากได้แท็กซี่จำนวนมากด้วยนะครับเนี่ย และจุดต่อไปในเซิร์ฟก็จะเป็นสภาแก๊งนั่นเองครับ นี่ และถ้าใครเป็นหัวหน้าแก๊งนะครับ จะมีปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น เป็นปลอกแขนผ้านะครับ ติดอยู่ที่แขนนะครับ ก็คนนั้นนะ จะเป็นหัวหน้าแก๊งของแต่ละแก๊งนั่นเองครับ นี่แล้วก็จุดตรงนี้ก็จะเป็นสภาแก๊งครับ มาติดต่อเรื่องเกี่ยวกับแก๊งต่างๆได้เนาะ นี่เปิดได้จาก จี พี เอส เลยนะครับ และจุดต่อไปที่ขาดไปไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นลานจอดรถไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ใช่ มันคือลานจอดรถในเซิร์ฟนะครับ แต่ว่า ในเซิร์ฟนี้จะมี map ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ มันก็คือธนาคารนั่นเองครับ สามารถปล้นได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตให้นะครับ เข้ามาดูด้านในว้าวอลังเหมือนกันนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ไม่ต้องแย่งกันนะครับ ว่ามีเป็นสิบตู้เลยนะ <laughs> มีเป็นสิบตู้เลยครับ นี่แล้วก็จะมีจุดปล้นธนาคารนะครับ บอกใบ้ให้นะ น่าจะอยู่แถวนี้เนี่ยนะ นี่ลองมาเล่นดูได้นะครับ ถ้าปล้นก็โดนตำรวจจับด้วยนะครับ นี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้ map ใหม่โคตรสวยแล้วก็อยู่กันเพียบเลยนะครับ อยู่ภายในเซิร์ฟเนาะ อย่างเจ๋งเลย และจุดต่อไปที่จะแนะนำก็จะเป็นสอนอในเซิร์ฟนั่นเองครับ นี่ถ้าใครอยากเป็นตำรวจลองติดต่อแอดมินดูได้นะครับ แต่ผมสนใจรถคันนี้นะครับ เท่สุดจัดกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ นี่ในเซิร์ฟนี้ถ้าเรามีตังค์เยอะหลายหลาย เอ็ม นะครับ บอกเลยว่ามีตังค์ซื้อรถแน่นอนนะครับ นี่เราเข้าไปดูในสอนอกันบ้างนะครับ อย่าบึ้งห้าวนะครับ อันนี้มีจุดส่งนักโทษเข้าห้องขังด้วยนะครับ นี่ห้องนี้เข้าได้ปะเนี่ย เฮ้ยเข้าไม่ได้ว่ะ แสดงว่าอาจจะเพราะตำรวจหรือเปล่าเนี่ย เขาทำอะไรกันอยู่ด้านใน นี่ไงมีตู้เซฟของตำรวจด้วยนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งออกไปดูด้านนอกเพื่อจะดูวิวของตำรวจนะครับ นี่ถ้าใครเป็นตำรวจในเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ามีจุดเท่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ นี่ให้ทำงานอะไรเงี้ย แล้วก็ด้านหลังนะเหมือนจะเป็นจุดเบิกรถของตำรวจด้วยนะครับ มีโรบินอีกแล้วครับ เซิร์ฟนี้โรบินอยู่กันทุกที่เลยนะครับเนี่ย <laughs> และจุดต่อไปที่จะแนะนำครับ ก็จะเป็นนี่เลย โอ้โห หลายคนน่าจะนึกออกนะครับ มันก็คือจุด craft อาวุธในเซิร์ฟเองครับ บอกเลยว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะครับ เนี่ย นี่เลย โอ้โห อลังมาก เฮ้ย โอ้ skin ของพี่คนนี้ก็เท่ ไม่ใช่ดิ ไอ้แฟชั่นเนี่ย ว้าว ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย โอ้ อย่างเท่เลย แล้วก็ด้านในนะครับจะมีตู้เซฟ แล้วก็จะมีจุดสร้างอาวุธ นี่ จุดสร้างอาวุธครับ เฮ้ย โอกาสติดน้อยเหมือนกันนะ เฮ้ย แต่เซิร์ฟนี้หาของง่ายแล้วก็หาเงินง่ายนะ น่าจะเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ของเซิร์ฟนะครับ เพื่อจะปรับให้มันสมดุลเนาะ คิดว่านะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นสถานที่ปลอดคนดีนะครับ เข้าไปดูหน่อยสิ คือที่ไหนเนี่ย เฮ้ย สถานที่ปลอดคนดี อย่าบอกนะว่าเป็น เออเขาเรียกว่านะ เป็น war zone เป็น war zone มาตุ๋ยกับเพื่อนได้ตรงนี้ อู้เจ๋งว่ะ นี่ไง ว้า เป็นลานแบบนี้เลยนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นจากเซิร์ฟอื่นนะครับเนี่ย ว้า นี่ไง <laughs> เฮ้ย เจ๋งว่ะ มีเหมือนยิมอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย นี่สำหรับเซิร์ฟนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะว่ามีอะไรอยู่ตรงนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอาหมดแล้วว่ะ อุ้ย ตรงนั้นมีสมุนไพรด้วย แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตู้ เอ ที เอ็ม นั่นเองครับ นี่ลองมาเล่นดูครับเซิร์ฟนี้ของโคตรเยอะเลย และต่อไปเดี๋ยวเรามาดูงานขุดบิตคอยน์กันบ้างในเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปนะครับ ตอนนี้มีพวกโรบินนะครับ มาขุดอยู่แล้วก็ Ghost Rider ด้วยนะครับ จังหวะนี้นี่เลย มันจะมีเครื่องขุดอยู่ สามสี่ จุดนะ นี่เลยเป็นเครื่องเหมือนเครื่อง ดี วี ดี นะครับเซิร์ฟนี้ <laughs> เดี๋ยวมาดูเครื่องกันก่อนนี่มีอยู่สามเครื่องครับกับฝั่งนั้นด้วยนะครับแล้วก็การขุดบิตคอยน์ในเซิร์ฟนี้ครับขุดง่ายมากนะครับขุดแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็หนึ่งเหรียญนะสามารถขายได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเหรียญเลยนะครับจังหวะนี้นะครับนี่เซิร์ฟนี้หาตังค์ง่ายอย่างที่บอกไปนะครับถ้าใครอยากลองรวยดูนะครับลองมาเล่นเซิร์ฟนี้ดูได้นะครับอยากมีเงินเป็นล้านในหลายล้านนะครับก็สามารถทำได้นะเมื่อกี้ผมเห็นเขาขายเงิน M นะอยู่ที่ สามสิบ เอ็ม เลยนี่ไง สามสิบ เอ็ม นี่ สามสิบ wallet เท่านั้นนะครับคุณพระช่วยโคตรโหดนี่ ลองมาเล่นดูได้ครับแล้วก็มาหาตังค์เลยนะครับเซิร์ฟนี้นี่อ่ะลองดูครับและในเซิร์ฟนี้เขาจะมีงานเก็บทานตะวันกับเก็บต้นกระบองเพชรด้วยนะครับแต่เสียดายนะเป็นที่ mod ผมพระเจ้าช่วยต้นมันสีขาวเฉยเลยนะครับนี่ผมอาจจะต้องไปแก้ mod มาใหม่นะครับแล้วก็บอกทุกคนด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะมีการแจกตัวเกมนะครับนี่เร็วๆนี้รอติดตามชมกันด้วยนะครับพอดีตัวเกมที่ผมใช้ตอนนี้นะครับมันยังไม่สมบูรณ์นะก็เลยไม่ได้แจกนะครับนี่ก็กดติดตามไปด้วยนะครับหรือว่าเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้รอก็ได้นะครับนี่ก็คือทุกคนจะได้เห็นต้นกระบองเพชรที่มันสวยๆเนาะเดี๋ยวจะไปอัปเดตมาใหม่นะครับตอนนี้มันขาวนะ <laughs> นี่เลยอ่ะเดี๋ยวขอเก็บอีกสักต้นหนึ่งนี่ไงต้นมันใหญ่ดีนะไม่แน่ใจว่าในเกมนี้มันใหญ่ขนาดนี้หรือเปล่านะครับเออเขาเอามานี่ก็เข้าท่าดีเหมือนกันเนี่ยอ่ะแล้วก็ด้านล่างมันจะมีปลาดาวนะ <laughs> เป็นรากของมันนะครับเออนี่ไอเดียดีนะครับเนี่ยนี่อ่ะก็ต้นกระบองเพชรครับไปขายได้ที่ตลาดเหมือนกันนะครับนี่เลยเขาขายตเขาขายบุหรี่ สามสิบ เอ็ม เลยนะครับเซิร์ฟนี้โอ้โหโคตรโหดนี่ไงแล้วก็จะมีขายเงิน สามสิบ เอ็ม ขายเกาะ ยี่สิบ เอ็ม นะครับโอ้โหเซิร์ฟนี้บอกเลยว่ามีแต่คนรวยนะครับเซิร์ฟนี้นี่ไงขายเงิน หกสิบเก้า เอ็ม กันเลยทีเดียวเชียวและงานต่อไปที่จะแนะนำครับนี่ลูฟี่ตอนนี้ตกอับนะครับต้องมาทำงานก่อสร้างเองครับนี่ใส่หมวกฟางโคตรเหมือนเลยนะ <laughs> ขั้นตอนแรกครับสำหรับงานก่อสร้างเราต้องมาแบกปูนก่อนนะครับนี่นี่ตามพี่หัวกะโหลกคนนั้นไปนะครับนี่เลย แบกปูนก็จะได้ปูนมานะครับแบบนี้เลยว้าปูนโคตรเท่นะครับและทีนี้แล้วก็วิ่งไปวิ่งไปนี่โอ้โหลูฟี่เราชีวิตมันต้องเศร้าเหลือเกินครับช่วงนี้นี่เลย แล้วก็มาผสมปูนตรงนี้เลยนี่เอาปูนมาผสมนะ <laughs> แก๊งลูฟี่เฮ้ยเสื้อของไอ้คนด้านหลังเท่ดีนะนี่เลยมันเป็นเหมือนเป็นหญ้าเนาะเอออันนี้เท่ดีเหมือนกันนะครับเนี่ยนี่ไงหลังจากเราได้ปูนแล้วนะครับเราก็ไปเทนะครับนี่ต้องระวังอย่าหกด้วยนะครับนี่เลยอย่าหกนี่กระโดดเลยอย่าหก <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็เอามาเทตรงนี้นี่เอามาเทตีมันลงไป ตีให้มันเสมอกันนะครับนี่ก็ตีลงไป <laughs> ตีเหมือนโกรธใครสักคนนะครับลูฟี่เนี่ย อ่ะและหลังจากนั้นครับเราต้องทำให้ครบสิบครั้งนะเราถึงจะได้ตังค์หมื่นหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้นี่ลองมาเล่นดูครับสำหรับงานผสมปูนนะได้ตังค์ยากเหมือนกันนะแต่ว่าก็ถือว่าได้แนวแบบ roleplay นะถ้าใครอยากหาตังค์ยากๆนะครับมาเล่นเอ่อไองานนี้ได้นะครับและในเซิร์ฟนี้ก็มีระบบอีกมากมายนะครับลองเข้ามาเล่นดูได้นะครับสำหรับเซิร์ฟนี้เข้าเล่นฟรีไม่ต้องสอบ whitelist แต่อย่างใดเลยนะครับถ้าไงเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปนะฝากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้กันด้วยนะครับสวัสดีครับผม ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม